สัญญาณธงเขียวแล้ว พร้อมที่จะทำการจุดแล้วของสหภาพ สองสามจำปา
ครับถ้า ทำแล้วก็ลูกชิ้นเด้อลูกชิ้นมันไม่ได้ ทำแล้วก็ลวกมาพี่ก็ได้เด้อ ก้าวว่าขายบ่เบิดก็ลวกมาทั้งพี่ก็ได้
ไฟบริกรรมคาถาแล้วอีกสักครู่ไหนสัญญาณไฟ
ปลาหมึกมักทุเรียนบ่นั่นทำเลยเด้อ
ใส่สัญญาณไฟเรียบร้อย สายคนจุดหนึ่งคน
ผู้ที่อาสาหนึ่งคนครับ คนสวนสายนั่น นอกนั้นก็เพื่อนก็ให้กำลังใจ
และก็พร้อมที่จะวิ่งด้วยกัน
นั่งคุกเข่าลง นิ่งๆแล้วก็บรรจงจุดไปที่รู
ครับ
ทั้งสี่รูเข้า
วิ่งอย่างรวดเร็วครับเข้าบังเกอร์
ไม่เข้า
เข้า ถ่ายมาแล้วบอกว่าเสียงเครื่องไม่ค่อยได้ยินไปถึง สถานที่ด้านหน้าใช่ไหมครับ
โอ้โห อ่าสวนยางพาราสวนยางพาราถอยมาครับ ให้ถอยมาครับสวนยางพารา อ่ามีผู้ผู้ชมที่อยู่ทางไกลโทรศัพท์มาบอกว่า